สวัสดีครับ ผม <coughs> แป๊ะนะครับจากเต็นท์ เค ออโต้คาร์ชลบุรี วันนี้ผมจะมาบอกโชว์รูมใหม่ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเราจะย้ายไปอยู่โชว์รูมใหม่กัน พร้อมกับโปรโมชั่นใหม่เด็ดๆ รับประกันสถานโลกเลย รับประกันเลย โชว์รูมกะโชว์รูมเดิมของเราที่อยู่ณปัจจุบันตอนนี้อยู่ข้างโรงเรียนอนุบาลภักดีพันธ์นะครับ บนถนนสุขุมวิท โชว์รูมใหม่จะห่างจากโชว์รูมเดิมประมาณหนึ่งกิโล เดี๋ยวผมจะบอกและพาไปดูเส้นทางใหม่ๆครับว่าไปยังไงครับ พร้อมกับโปรโมชั่นใหม่ด้วยครับ เชิญครับ เราออกจากโชว์รูมนะครับ บนถนนสุขุมวิทเราก็ยูเทิร์นแรกเลยครับ ชิดขวาเลยยูเทิร์นเลยนะครับ เพื่อจะหันหน้ากลับไปทางเซ็นทรัลชลบุรีครับ เจอแยกแรกอ่างศิลานะครับ ก็ตรงไปอีกหันหน้าไปทางเซ็นทรัลชลบุรีเหมือนเดิมครับ เจออีกแยกหนึ่งนะครับ ซ้ายมือจะเป็นห้างแมคโคร เราก็ยังตรงไปอีกนะครับ ถึงสี่แยกก็เลยแยกคีรีไปนะครับ พอเราเริ่มเลยไฟแดงนี้นะครับ ก็ชิดซ้ายชิดซ้ายไปเลย เพราะใกล้จะถึงแล้วครับ ซ้ายมือเราจะเห็นโชว์รูมขายรถยนต์ซูซูกิ ชิดซ้ายไปเลยนะครับ ถึงแล้วครับ เอาละนี่คือโชว์รูมใหม่ของเราครับ เค เอ Auto Car ถ้ามาจากทางชลบุรีนะครับ เราหันหน้าไปทางบางแสนเนี่ย เราจะมองเห็นซ้ายมือเป็นบิ๊กซีและกันยงโฮมสโตร์ขวามือครับจะเป็นเต็นท์เรา มองทางนี้ก็จะเห็นสีส้มเด่นชัดเลยครับ ชิดขวายูเทิร์นตรงนี้ได้เลยครับ ก่อนถึงไฟแดงครับยูเทิร์นได้เลยครับ ถึงแล้วครับ โชว์รูมใหม่ของเรา เค ออโต้คาร์ อยู่บนถนนสุขุมวิท สีส้มเห็นเด่นชัดมากครับ ติดกับโชว์รูมซูซูกิขายรถยนต์ เยื้องเยื้องห้างบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าและเยื้องตรงข้ามกับกันยงโฮมสโตร์ เราจะย้ายมาวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มาพร้อมกับโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกระหน่ำ summer sale อ่าฮะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับผม